ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของอาสามาช่วยเพื่อคนพิการช่องสื่ออาสาประชาชนสนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ในช่วงที่ 2 นี้เดี๋ยวเรามีแขกมาที่รายการของเรา เดี๋ยวจะแนะนำในช่วงที่ 2 นะครับ ซึ่งแขกท่านนี้เป็นสายบุญเดินสายบุญมาตลอดชีวิตเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาคุยกับท่านนะครับ แต่ว่าก่อนที่ไปคุยกับท่าน มีข่าวสารกันก่อน ข่าวสารนี้เป็นการรับสมัครคัดเลือกคนพิการเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการของสำนักงานปปท.ครับ ปปท.คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ รับสมัครคัดเลือกคนพิการเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปจำนวน 2 อัตราเงินเดือน 15,000 บาทครับ มาดูคุณสมบัติครับ 1. ผู้พิการคนพิการจะต้องจบปริญญาตรีทุกสาขานะครับ 2. อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ 3. คุณสมบัติข้อที่ 3 มีบัตรคนพิการ คุณสมบัติข้อที่ 4 สุดท้ายคือสามารถใช้คอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐานได้นะครับเอาถ้ามีคนพิการท่านใดมีคุณสมบัติครบทั้ง 4 ข้อนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 502 6670 หรือที่ www.paccgo.go.th นะครับ ในหัวข้อข่าวการบริหารงานบุคคลได้ตั้งแต่บัดนี้วันนี้จนถึง 30 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าทางออนไลน์หรือเว็บไซต์ www.pacc.go.th นะครับเอาไปนี่คือโอกาสคนพิการที่จะได้มีงานทำต่อไป แล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพว่าเราก็ทำงานได้ไม่แพ้คนทั่วไปเหมือนกันครับ